สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราจะทำการ torque น็อตนะครับ ว่าแน่นหรือไม่แน่นนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะลั่นนะครับ แก๊กนะครับ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนน็อตนะครับ นี่นะครับ เราก็เปลี่ยนน็อต ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ torque นะครับ เวลา torque หัวมันจะลั่นลงแก๊กนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ น็อตทุกตัวเรามีการตั้ง torque นะครับ ผมให้ดูตาราง torque นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เรา torque M8 นะครับ เราตั้ง 24 นิวตันเมตรนะครับ เวลาตั้งนะครับ เราก็เข้ามานี่นะครับ เราตั้ง 24 นิวตันเมตร เวลาเรา test ผมทดสอบโดยใช้ดิจิตอลนะครับ มันก็จะดังนะครับ นี่นะครับ